สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ LINE ID 0824456635
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ ย้อนไปประมาณสัก 7-8 ปีนะครับก่อนที่จะมีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับประเทศไทยก็คือเหตุการณ์โควิดนั่นแหละนะครับย้อนไปประมาณ7ปี6ปีประมาณนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณทิพย์นะครับคุณทิพย์เนี่ยต้องบอกว่า ทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนแล้วก็ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ มีสามีนะครับเรียกว่าเป็นแฟนกันแล้วตอนนั้นนะฮะก็แต่งงานกันนะครับกับชื่อว่าคุณที นะครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นดีเห็นงามกันหมดเลยว่าทั้งสองครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณทิพย์หรือคุณทีเนี่ย ก็เห็นตรงกันว่าสองคนเนี่ยเหมาะสมกันดีนะครับ ก็เลยจัดพิธีในการแต่งงานณตอนนั้นนะครับ ก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยเขาเนี่ยได้ไปสร้างเรือนหอไว้แห่งหนึ่งแล้วกัน ครอบครัวของคุณทิพย์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่เรียกว่า มาทางศาสตร์ของศาสตร์จีน ศาสตร์ทางจีนนะศาสตร์เกี่ยวกับการดูฮวงจุ้ยเกี่ยวกับอะไรทางนี้นะครับซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของคุณทิพย์เนี่ยเขาก็มีเชื้อจีนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีสินแสประจำบ้าน เรียกว่าสินแสประจำตระกูลดีกว่าที่มีเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะพึ่งสินแสนี่แหละนะเป็นใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะไปซื้อที่ดินผืนหนึ่งเพื่อที่จะปลูกบ้านเนี่ย เขาก็พาสินแสท่านเนี่ยไปดูที่ดินแห่งนี้นะครับ สินแสเขาก็ไปดูตามศาสตร์ฮวงจุ้ยของเขาแหละนะครับว่าที่ดินแห่งนี้ โอเคเลยนะครับไม่อยู่ตรงทางสามแพร่งนะครับทิศที่หันก็ตรงกับคนที่อยู่ นะครับเขาจะถามว่าเจ้าบ้านคือใครนะครับใครมาอยู่กันบ้างแล้วอนาคตจะมีใครอยู่บ้างเขาถามลึกหมดเลย นะครับสินแสท่านนี้นะครับเขาก็ดูดูเขาบอกว่าที่แผ่นนี้โอเคผืนนี้ใช้ได้เลย นะครับ ก็ นัดกันในวันนั้นในการไปดูแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าจะลงเสาเอกในการสร้างบ้านต้องลงวันนี้นะลงวันนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถูกเตรียมการไว้ดีแล้วก็เป็นสินแสที่ไว้ใจได้ทางคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นดีเห็นงามว่าสินแสท่านนี้เก่งที่สุดแล้วนะครับถึงใช้ให้มาเป็นสินแสประจำตระกูลนะครับ ณขณะนั้นนะฮะคุณทิพย์ก็ไม่เคยกังวลใจในเรื่องนี้เลยแล้วก็ตั้งงบประมาณในการสร้างบ้านหลังนี้เนี่ย ไว้ค่อนข้างสูง บ้านหลังนี้จะสร้างกันประมาณ6เดือนเลย นะครับเนื่องจากว่าเนื้อที่มันกว้างแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย จะทำเป็น3ห้องแล้วก็บ้านใหญ่นะครับบ้านใหญ่มากเลยงบประมาณณตอนนั้นน่ะเกิน10กว่าล้าน15ล้านขึ้น นะครับก็จ้างช่างสถาปนิกมาออกแบบต่างๆนานานะครับทั่วไปเหมือนการกระทำกันนั่นแหละ จนเขาเองเนี่ยสถาปนิกเนี่ยเขาก็มาพูดว่าที่ตรงนี้มันดูต่ำไปนิดนึง จะต้องให้ มาถมที่เนื่องจากว่าการถมที่เนี่ยในอนาคตเนี่ยมันจะต้องทรุดลงมาอีกทรุดลงมาอีกเนี่ยต้องถมณตอนนี้เลยแล้วก็ทิ้งให้ดินในส่วนนี้ไว้สัก1เดือนเพื่อจะให้ดินเนี่ยมันแน่นมันเกาะตัว นะครับ ทางคุณทิพย์ก็ไม่มีปัญหาเนื่องจากว่าคิวในการจะแต่งงานเนี่ยมันอีก3เดือน แต่งไปแล้วก็มาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ก่อนเดี๋ยวบ้านเสร็จก็ค่อยมาอยู่เรือนหออันนี้นะครับ ก็ให้สถาปนิกท่านเนี่ยเป็นคนที่จะออกแบบรวมถึงการปูรากฐานต่างๆเนี่ยเขาให้นะฮะจ้างช่างเขาก็มีทีมงานของเขาครบเซตเลย นะครับคุณทิพย์ก็ไม่ได้กังวลใจอะไรณตอนนั้นนะครับ ผ่านระยะเวลาไปสัก1เดือนเต็มๆเนี่ยก็กลับมาดูที่ครั้งหนึ่ง ก็ปรากฏว่าที่บ้านเนี่ยหมูมันสวยผิดหูผิดตา เนื่องจากการถมแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันดูดีกว่าเดิมเยอะเลย นะครับเขาก็เอาต้นไม้เนี่ยมาลงเพื่อที่จะให้บ้านเวลาที่ปลูกออกมาแล้วมันดูสวยงาม นะครับเอาหญ้าเอาอะไรมาลงแล้วก็เตรียมที่จะปลูกบ้านแหละลงเสาเอกแหละณวันนั้นที่กำลังเตรียมลงเสาเอกเนี่ย ต้องบอกว่าสินแสท่านนี้ที่เป็นสินแสประจำตระกูลเนี่ยเขาติดงานที่จะไปฮ่องกง นะครับเนื่องจากว่าก็มีลูกค้าประจำที่อยู่ฮ่องกงเนี่ย ซึ่งในวันนั้นน่ะมันเป็นวันฤกษ์ดี หลายๆบ้านที่สร้างก็จะลงเสาเอกณวันนั้นเหมือนกัน แล้วทางสินแสท่านเนี้ยเขารับงานไว้ที่ฮ่องกงไว้แล้ว นะครับก็เลยส่งลูกน้องมา ลูกน้องก็เป็นสินแสที่แบบเรียนมาสำนักเดียวกันเนี่ยแต่ว่ายังหนุ่มอยู่ มันก็ไม่ได้เกิดปัญหาฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าก็เป็นการลงเสาเอกในวันที่ดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีปัญหา วันนั้นก็เลยมาลงเสาเอกแต่ว่าสินแสท่านเนี้ยที่เป็นผู้ชายเนี่ย เขาก็บอกว่า มันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ มันยังไม่พร้อมที่จะลง มันจะต้องมาเคลียร์เกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เขาก็พยายามโทรหาสินแส ประจำตระกูลที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เขาก็ไม่ได้อะไรมากมายเขาก็ลงเสาเอกไปเลยนะครับได้รับการบอกเล่าก็ลงเสาเอกไปณตอนนั้นนะครับ พอลงเสาเอกเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็เป็นการสร้างบ้านนะก็ไม่ได้มีอะไรในวันนั้นนะครับ ก็กลับมาก็สร้างได้ประมาณสัก15วัน กำหนดเสร็จเนี่ยมันประมาณสัก 5-6 เดือนก็ต้องเสร็จแล้ว แต่สร้างไป15วันเนี่ย คนที่เป็นหัวหน้าคนงานเนี่ย เขามาบอกว่า ลูกน้องเขาเนี่ย ทยอยลาออกไปทีละคนทีละคน แล้วก็ให้เหตุผลที่ ไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อไหม คนที่เป็นสถาปนิกเขาชื่อคุณเอกนะ เขาให้เหตุผลกับคุณเอกว่า ลูกน้องอ่ะเจอผี คุณเอกก็เลยบอกว่าจะเจอผีได้ยังไงในเมื่อบ้านมันยังไม่ได้สร้าง คุณจะไปเจอที่ไหนอะไรยังไงมันผีอะไรมันอยู่ที่ยังไม่มีบ้านเลย ซึ่งหัวหน้าคนนั้นก็บอกว่าเขาเจอกันจริงๆพี่ และผมก็เจอด้วย พี่คนนี้ก็เลยเล่าให้ฟังว่า วันหนึ่งอ่ะเขาขับรถมา วันนั้นอ่ะเขารับงานที่บ้านหลังนี้ด้วยแล้วก็รับงานที่อื่นด้วย เขามาถึงบ้านหลังเนี้ยประมาณสักทุ่มหนึ่ง ก็เห็นคนงานเนี่ยกำลังทำงานกันอยู่นะครับณตอนนั้นนะครับ ก็ประมาณ 2 ทุ่มเนี่ยจะเลิกกันแล้วก็ขับรถมาดูลูกน้องหน่อย แต่ในขณะที่เขาขับรถมาเนี่ย เขาเห็นว่าเป็นคนเนี่ย นั่งกันอยู่เต็มเลย บริเวณทางเข้า ซึ่งมันอยู่ในเขตบ้านของ คุณทิพย์ ตัวของหัวหน้าคนงานเขาบอกว่าเขารู้สึกแปลกใจว่าอ้าว คนพวกนี้มานั่งกันทำไมในเมื่อ บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของคุณทิพย์แล้วที่นี้ก็ แล้วคุณเป็นใครมานั่งกันเป็น10-20 คนนะ เขาก็มองหน้า สักพักระหว่างที่ขับรถเข้ามาเนี่ย คนเนี่ยมันเหมือนคุยกันอยู่หันหน้าคุยกันอยู่ แต่พอหัวหน้าคนงานคนนี้ขับรถมาเนี่ย ทุกคนหยุดคุย แล้วก็หันหน้าไปมองพี่ท่านนี้ แล้วพี่ท่านนี้ก็มองซ้ายมองขวาว่าอะไรวะ คือแล้วคุณเป็นใคร นะครับก็ขับเข้าไป ปรากฏว่าพอขับเข้าไปแล้วเนี่ย ลูกน้องนะฮะ ไปอยู่รวมกัน นะครับในเพิงเพิงหนึ่งซึ่งเขาทำเป็นแคมป์คนงานเล็กๆ 8-9 คนไปอยู่รวมกันหมดเลย เขาบอกอ้าวแล้วไม่ทำงานกันเหรอทำไมไปอยู่ตรงนั้นกันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย หนึ่งในนั้นเขาก็เดินออกมาจากแคมป์คนงานว่า ทำไม่ได้หรอกพี่ ผมเจอผีพี่ ในขณะที่ผมทำอยู่อ่ะมันมีคนมาคุยกันสักพักหนึ่งอ่ะ คุยกันไปคุยกันมาเนี่ย น้ำลายมันก็ยืดออกมาแล้วสักพักปากอ่ะมันก็ยืดไหลออกมาผมก็รู้เลยมันไม่ใช่คนพี่ แล้วเจอกันทุกคนต่างๆนานา บางคนก็กำลัง นะเอาเสาลงหลุมกำลังทำโน่นทำนี่ไประหว่างนั้นก็เห็นคนเนี่ยอยู่ในหลุม แล้วก็ค่อยๆไต่หลุมขึ้นมา เขาก็รู้สึกตกใจว่าเฮ้ยอะไรวะ แล้วมันไม่ใช่เท่านั้นพี่ มันเต็มเลยพี่ แล้วผมเนี่ยกลับบ้านไม่ได้ผมอะขึ้นรถกลับไปแล้ว แล้วผมเห็นพวกคนนี้เขาอยู่กันตรงทางเข้า แล้วผมก็เลยวนรถกลับมาผมว่าจะไปหาพี่ แล้วผมก็มาจุกกันอยู่ในแคมป์คนงานนี่แหละพี่ โอ้โห พี่หัวหน้าคนงานก็เลยบอกไม่ไหวแล้วถ้างั้นน่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ทั้งหมดขับรถกันมา2 คัน อีกคันหนึ่งขนคนงานอีกคันหนึ่งเป็นรถหัวหน้าคนงาน ขับออกจากบริเวณนั้นออกมา เชื่อไหมฮะ บริเวณรอบที่ตรงนั้น คนนั่งกันเกือบ30เป็นชายเป็นหญิงเป็นเด็ก บางคนคอเอียงไปข้างหนึ่งเดินมาบางคน มองคล้ายๆเหมือนคนไม่มีขาแต่เดินได้ยังไง และที่พีคที่สุดก็คือ มันมีอยู่คนหนึ่งที่ เอาหัวเนี่ย ปักลงไปที่ดินแล้วเอาขาชี้ฟ้า แล้วมันก็เอามือค่อยๆกระเถิบตัวกระเถิบตัวกับหัวมันน่ะ และสักพักหนึ่งในระหว่างที่หัวมันปักลงไปเนี่ย คอมันก็หักลงไปดังเป๊ะ เหมือนคนเอาหัวตั้งไว้แล้วคอมันหักพับลงไป แกก็บอกแกไม่ไหวแล้วแกก็เลยขับรถพุ่งเลย เอาไงเอากัน แล้วแกก็หลุดออกมาได้นะครับ แล้วเนี่ยคือทั้งหมดที่เล่าให้พี่เอกฟัง พี่เอกบอกโอ้โห มึงทำงานกับกูมากี่ปีแล้ววะ มึงเจอผีเนี่ยนะมึงจะเลิกทำงานแล้วโปรเจกต์นี้มันโปรเจกต์ใหญ่มาก ราคา20 ล้าน มึงรู้ไหมว่ามึงได้เท่าไหร่ ลูกน้องได้เท่าไหร่ทำกันนานเลย จะหลุดโอกาสนี้ได้ไง พี่คนนั้นก็บอกว่าผมยอมแล้วพี่ ผมยอม ผมขอไปทำที่อื่นก็ได้พี่ผมขอเถอะ สักพักพี่เอกก็เลยย้ายคนงาน จากกลุ่มนี้นะครับไปทำอีกบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ให้คนงานจากอีกบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมาทำที่บ้านหลังนี้สลับกัน ซึ่งพี่เอกก็ไม่ได้เหตุผลอะไรให้เหตุผลว่า อยากให้มาทำตรงนี้เพราะตรงนี้มันใหญ่กว่าเพราะบ้านหลังนั้นมันราคาประมาณสัก 5-6 ล้านเอง นะครับทำไม่กี่วันก็เสร็จ ถ้ามาทำตรงนี้มันอยู่ได้นาน อ่ะคนงานที่เขาทำอยู่เขา ก็พอใจฮะเนื่องจากว่า ได้โปรเจกต์ที่ใหญ่กว่าเงินก็ได้มากกว่า ก็ย้ายจุดนั้นน่ะมาทำที่จุดนี้ประมาณสัก 8-9 คนนะครับสลับกันไป แล้วหนึ่งในนั้นก็มีชาวต่างชาติด้วยนะครับเป็นชาวต่างด้าวนะฮะประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ซึ่งเขาอยู่กัมพูชา นะครับแล้วก็มีภรรยาแล้วก็มีคนที่อยู่ในนั้นนะครับด้วยนะครับก็เป็นแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานบ้านเรา เขาก็เข้าไปทำงานที่นี่ ทำยังไม่ทันถึงครึ่งวัน น้องคนนี้ ที่เป็นแรงงานเนี่ยเขาก็โทรมาหาหัวหน้าคนงานว่าที่นี่ทำงานไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าที่นี่ มีผีเยอะเลย ถ้าถึงทำไปสร้างบ้านเสร็จบ้านหลังนี้ก็ชิบหายอยู่ไม่ได้ หัวหน้าคนงานบอกว่าทำไมอ่ะ คุณรู้ไหมว่าดินน่ะที่ปลูกบ้านเนี่ยที่เอามาถมกันเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นดินในป่าช้านะ เพราะเท่าที่เห็นจากตามพื้นเนี่ย ผมเห็นเป็นอิฐเก่าๆมีรอยแตกและที่สำคัญที่ผมยืนอยู่เนี่ย มันมีนางลำอ่ะที่อยู่ตามศาลน่ะหักครึ่งท่อนปะปนมาอยู่ในดิน และผมไม่รู้ว่าดินนี่คืออะไรแต่ถ้าเป็นบ้านผมอ่ะ ผมไม่เลือกที่นี่ พี่หัวหน้าคนงานบอกเฮ้ย แล้วใครเป็นคนไปขนดินมานะครับ ก็เสร็จสรรพก็สืบสาวราวเรื่องกันไปปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนที่รับเหมาในการถมดินนะครับที่เคยมารับประจำเนี่ยเขาไปถมดินให้ที่อื่น ก็เลยไปจ้างอีกเจ้าหนึ่งเพื่อที่จะเอาดินเนี่ยมาถมที่สิ่งนี้ ปรากฏว่าเขาไม่รู้ที่ไปที่มาของดิน แล้วก็มาถมลงในนี้ หลังจากนั้นพี่เอกเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงฮะในเมื่อมันถมไปแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว ตัวพี่เอกก็เลยไปหาหมอผีมานะครับเพื่อที่จะ มาจัดการกับที่ดินแห่งนี้สิ ทำยังไงก็ได้ให้มันสงบอยากให้โปรเจกต์นี้มันผ่าน โดยที่พี่ทิพย์เนี่ย กับคุณทีเนี่ยไม่รู้เรื่องนะฮะ เขาก็จ้างหมอผีมาหมอผีก็ทำพิธีต่างๆนานา ขณะที่ทำพิธีอยู่ หมอผีคนนี้กำลังนั่งบริกรรมคาถาอยู่ในที่ตรงนั้นแล้วก็ปูเสื่อ หมอผีท่านนี้ก็เหมือนพราหมณ์ฮะคล้ายๆพราหมณ์ ก็แต่งตัวมาแล้วก็จะมีอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย ในขณะที่กำลังสวดอยู่ สวดไปสักพักเนี่ย หมอท่านเนี่ย เลือดกำดาวไหล ไหลลงไหลลง แล้วก็ขาแกชา สักพักแกก็บอกว่าเฮ้ยมาช่วยกูลุกหน่อยก็มีลูกน้องอีกคนหนึ่งที่ติดตามมาเขาก็ไปประคองแต่ลูกน้องเนี่ยที่ประคองเนี่ยมันกระเด้งเลยฮะ เพราะว่าเขาบอกว่า ตัวของหมอท่านเนี่ยเหมือนไฟเลย แล้วมากไปกว่านั้นก็คือตามหู ตามสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีเลือดค่อยๆไหลออกมาในขณะที่สวดอยู่ แล้วก็สวดไปเรื่อยๆสวดไปเรื่อยๆแล้วสักพักหนึ่งไอ้เด็กที่มาด้วยกันเนี่ย มันวิ่งไปเลย นะครับวิ่งไปเลยเขาก็จับตัวมันเอ้ยวิ่งทำไมอะไรเงี้ย ผี ผีเต็มเลยผีเต็มเลย ภาพที่คนในวันนั้นเห็นรวมถึงพี่เอกด้วยก็คือ เป็นภาพคน มามุงที่หมอผีท่านเนี่ยเป็น10ฮะ นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ดึงไปทางซ้ายอีกคนหนึ่งก็ไปดึงไปทางขวาบางคนดึงหัวบางคนดึงตัว แป๊บเดียวฮะ หมอผีท่านนี้นอนแผ่เลย นะครับแล้วเลือดก็ไหลออกปากเขาก็รีบพาไปโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาล พี่เอกก็กุ้มใจมากบ้านก็ไม่ได้สร้างแล้วจะบอกยังไงว่า ในที่ผืนนี้มีผี นะครับเสร็จสับเรียบร้อยพาไปส่งพยาบาลนะครับก็ถามพวกนี้แหละว่าเฮ้ยรู้จักใครมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีน้องคนนี้แหละที่อยู่กัมพูชาเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ไหม ผมเนี่ยขอเวลากลับไปที่บ้านผม ผมมีหมอท่านหนึ่งเขาเก่งเรื่องนี้ ขอให้เขามาช่วยได้ แต่ผมไม่ขออยู่ที่นี่นะผมขอไปทำงานที่อื่น เพราะถ้าเกิดผมบอกว่าให้เขามาช่วยแล้วเนี่ย ผมเองก็ โดนเหมือนกัน พี่เอกบอกว่ายังไงก็ได้ ขอเหอะอ่ะให้ตังไปอะไรไปนะครับ ผู้ชายคนนี้ก็ไปแล้วก็ ผ่านไปวันสองวันก็กลับมา พร้อมกับผู้ชายคนหนึ่งเขาแต่งตัวชุดดำมาเลยมวยผมมาเลย นะครับหน้าตานี่แบบโอ้ดูน่ากลัวฮะเป็นคนแก่ๆอายุประมาณสัก60กว่า วันนั้นนะฮะเขาก็มาทำพิธี แล้วเขาก็เอามีดหมอหรืออะไรสักอย่างเนี่ยจานลงบนพื้นที่แห่งนี้แล้วเขาก็สวด และสิ่งที่มันปรากฏก็คือ ทุกคนเนี่ยเห็นเป็น เหมือนกันหมดเลยคือดินเนี่ยที่มันอยู่บริเวณหน้าดินที่เขาไถแล้วกบไปแล้วเนี่ยเป็นเรียบๆเนี่ย มันค่อยๆตะกุยขึ้นมาฮะเป็นดินที่ตะกุยขึ้นมาตะกุยขึ้นมาตะกุยขึ้นมา ตะกุยขึ้นมาไปทั้งหมดเลย จากพื้นเรียบๆเนี่ยมันเหมือนมีอะไรเนี่ยผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา แล้วพี่เอกก็บอกว่าผมเห็นกับตาเลยแบบ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆและสิ่งที่ปรากฏก็คือ หมอท่านนี้ เลือดกำเดาไหลเหมือนกัน แล้วก็นั่งชาไปกับตัวอย่างนั้น แล้วสักพักคนงานก็เข้าไปแตะต้องมีอาการเหมือนกัน เหมือนไฟแบบร้อนๆน่ะนะครับแล้วก็ไปแตะแล้วก็ร้อนก็สะดุ้งออกมานะครับ สุดท้ายแล้ว ผู้ชายคนนี้ ก็ ถูกนำส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน โดยมีผู้ชายคนนั้นนะที่บอกนะฮะที่เป็นคนงานนะ อันนี้ก็น่าเสียไปเลยแล้วก็รู้สึกแบบ กลัวมากถึงขนาดที่ว่าขอลาออกกลับประเทศ นะครับ หลังจากนั้นมามันก็มืดแปดด้านฮะว่าแบบจะทำยังไงดี จนวันหนึ่งอ่ะพี่ทิพย์เนี่ยเขามาที่โครงการนี้แหละที่จะทำเนี่ยครับ เขาก็มาถามเอกว่าตอนนี้บ้านไปถึงไหนแล้วทำไมถึงไม่ ดำเนินการตอนนี้มันก็ใกล้จะงานแต่งแล้วนะบ้านยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยอะไรเงี้ย พี่เอกก็เลยสารภาพตรงๆฮะว่า มันเกิดเรื่องแบบนี้ พี่ทิพย์เนี่ยโอ้โหแบบโกรธมากเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงสักพักหนึ่งก็ จัดการเลยฮะติดต่อสินแสท่านนั้นนะให้มา สินแสท่านนี้ก็มาและสินแสก็บอกว่าร้องว่า โอ้ย ซีแล้วนะครับก็คือแบบว่ามันแย่แล้วเนี่ยอาการแบบนี้นะครับ ใครเป็นคนไปเอาดินอะไรประมาณถมแบบนี้ และดินที่นี่ก็เป็นดินผีทั้งนั้นเลยไม่มีของดีเลย ที่แห่งนี้ ถ้าทำพิธีแล้วปลูกบ้านได้ก็อยู่ได้อยู่ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าปลูกไปแล้วเนี่ย แล้วเกิดว่าอยู่ได้เนี่ยก็จะทำให้ ตรงเนี้ย ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่เจริญงอกงามไม่ดีเลย สินแสก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมคุณทิพย์ ที่คุณจะต้องซื้อที่ดินผืนใหม่ แล้วก็ขายที่ดินผืนนี้ คุณทิพย์บอกโอ้โห มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ นี่สินแสระดับเทพเลยนะ สินแสก็ให้เหตุผลว่าสินแส เป็นคนที่ดูฮวงจุ้ยดูทุกสิ่งทุกอย่าง มันดีแล้ว แต่ดินที่เอามาเนี่ยมันไม่ดี และที่สำคัญถ้ามีตนเดียวสองตนเนี่ยยังพอเจรจากันได้ แต่เนี่ยมาเกิน30ผีก็เหมือนคนฮะ มีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่ส่วนที่อยู่เนี่ยมันน่าจะไม่ดี มันถึงยึดติดอยู่อย่างนี้ แล้วการที่ไปเอาเข้ามาเนี่ย น่าจะเป็นที่ดินในป่าช้าหรือเปล่าถึงได้เยอะขนาดนี้ สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลนะ ตัวของสินแสทำพิธีแก้ให้ ในวันนั้นนะครับ สินแสทำพิธีเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนจะไปได้ดี แต่หลังจากนั้นมาสินแสกลับไปบ้าน ได้ข่าวจากภรรยาของสินแสโทรมาที่บ้านทิพย์ว่า ตอนนี้สินแสอยู่ที่โรงพยาบาล มีอาการ เลือดกำเดาไหล เลือดออกทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น รูออกมา แล้วอยู่ในอาการโคม่า ทิพย์ก็รู้สึกแบบเสียใจมากในตระกูลทิพย์เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลก็ไปเยี่ยมสินแสไปดู และสิ่งที่เห็นก็คือ มันเป็นครั้งแรกที่ทิพย์เนี่ยเห็นผีฮะ ในระหว่างที่ทำการรักษาอะไรต่างๆเนี่ย ทิพย์จะเห็นว่าคนเนี่ย ที่มันแต่งตัวแปลกๆแล้วดูลักษณะแล้วไม่น่าใช่ญาติตัวเองอะ แล้วก็ไม่น่าใช่ญาติของใครที่มาอยู่ในนี้เลย แต่งตัวโทรมๆเก่าๆบางคนขาเป๋บางคนไม่สมประกอบสักคน เข้าไปในห้องฉุกเฉินได้ยังไง เข้าไปในห้องฉุกเฉินกันหมดเลย เดี๋ยวก็คนนั้นเข้าเดี๋ยวก็คนนี้เข้าแล้วทิพย์เนี่ยก็เลยเอ่ยปากบอกกับแม่ตัวเองว่า แม่ แปลกเนาะห้องฉุกเฉินเนี่ยเขาให้คนอื่นเข้าด้วยได้เหรอ แม่ก็บอกว่าแม่ก็ไม่เห็นมีใครเข้าไปนะเองตาฝาดหรือเปล่า ไม่ได้ตาฝาดแม่หนูเห็นจริงๆผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงฮะ ก็มีข่าวร้ายว่าสินแสท่านนี้ เสียชีวิต และเชื่อไหมว่าหลังจากนั้นเนี่ย ที่ดินผืนนี้ทุกวันนี้ ยังอยู่ฮะ ขายก็ขายไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้เสาที่มันลงไปแล้วเนี่ยมันละเกะละกะเป็นต้นนั้นต้นนี้ต้นนั้นต้นนี้เนี่ย มันลงได้แค่นั้นจริงๆแล้วก็ยังมีเสาตั้งอยู่ณปัจจุบันนี้ก็ยังตั้งอยู่ ประกาศขายกี่ครั้งกี่รอบมีคนมาดู ก็ไม่ซื้อฮะ บางคนวางมัดจำแล้วจะซื้อสุดท้ายก็ไม่ซื้อ และที่สำคัญตรงนั้นนะครับ ไม่ว่าใครจะผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นมีคนเนี่ย นั่งกันเต็มเลยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ นะครับแล้วก็เป็นที่โจทย์ขานกันว่าตรงนี้มันน่าจะมีผี แต่ที่ไปที่มาเขาก็ไม่รู้หรอกว่า ไอ้บริเวณถนนตรงนั้นน่ะมันไม่ได้มีผีฮะแต่พื้นที่ตรงนั้นน่ะมันติดถนน นะครับแล้วพวกนี้ก็จะมายืนบริเวณริมถนน ทำให้คนผ่านไปผ่านมาก็เห็น นะครับแล้วก็เป็นที่ล่ำลือกันว่าถนนเส้นนี้มันมีผี นะครับแล้วคุณทิพย์ก็บอกว่าหนูรู้สึกผิดนะพี่เนตร แต่หนูไม่รู้จะแก้ยังไงจริงๆนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับพื้นที่นี้ เราก็เลยบอกว่าผมเองก็แก้ไม่เป็นนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ทางศาสตร์ทางด้านนี้เราจะแก้ยังไง ถึงขนาดที่ซินแสแบบเก่งๆที่ไปอยู่เมืองจีนมานะครับไปเรียนตรงนี้โดยตรงแล้วก็มาแก้ตรงนี้ยังพลาดเลย แล้วไปทางฝั่งกัมพูชาซึ่งก็เป็นหมอที่เก่ง ก็ยังพลาดเลย และอย่างผมเนี่ยคงช่วยอะไรไม่ได้จริงๆแต่ผมรับฟังได้ นะครับ ตัวของพี่ทิพย์นะปัจจุบันนี้นะครับเขาก็ไปสร้างที่อื่นแล้วนะไปสร้างบ้านมีครอบครัวไปอะไรสมบูรณ์แล้วไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่เขาบอกว่าที่ดินแปลงนี้ทำอะไรก็ไม่ได้ทำเป็นสาธารณะเป็นสวนเด็กเล่นต่างๆเนี่ย ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ก็ป่ารกครึ้มไปหมด ซึ่งเขาเองก็ไม่เคยผ่านไปอีกเลย ได้แต่ถือโฉนดอยู่ใบเดียวที่อยู่ที่บ้านนะครับ นี่แหละฮะคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับบ้านฝังผีฮะ